วันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินมายื่นคำร้องต่อเลขาธิการ คณะกรรมการ หลักทรัพย์นะครับ หรือก.ล.ต.นะครับ เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบนะครับ บริษัทมหาชน นะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น บริษัทมหาชนที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง อาคาร คอนโดหมู่บ้านจัดสรร ซึ่งเราพบว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยนำเสนอข้อมูลนะรายงานประจำปีนะครับของบริษัทเนี่ยมายังก.ล.ต.แล้วก็เผยแพร่ไปยัง ประชาชนผู้ถือหุ้นนะครับ ผู้สนใจถือหุ้นนักลงทุนนะครับ ข้อความอันเป็นเท็จทั้งสิ้น โดยเฉพาะ อ้างในเอกสารว่าไม่เคยตั้งความพิพาทในคดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม หรือในประเด็นที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเลย ทั้งๆที่เราตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่า บริษัทมหาชนแห่งนี้นะครับ เป็นบริษัทมหาชนที่มีข้อพิพาทกับประชาชน มีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ฟ้องดำเนินคดีกันเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคาร คอนโด หลายๆพื้นที่นะครับ ไม่ต่ำกว่า 9 พื้นที่ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล อย่างนี้ซึ่งควรที่จะรายงานให้กับนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นได้รับทราบรวมทั้งก.ล.ต.ด้วย แต่บริษัทมหาชนเหล่านี้กลับไม่ดำเนินการ และที่สำคัญ ผู้บริหารของบริษัทมหาชนแห่งนี้ เป็น1 ใน 9 ของที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ ซึ่งไม่แน่ใจว่า คุณชัชชาติในฐานะผู้ว่ากทมซึ่งเคย เป็น กรรมการในบริษัทที่เกี่ยวกับ ตลาดที่เกี่ยวกับ real estate เหล่านี้มาด้วยกันเนี่ยในอดีตเนี่ยนะครับ จะรู้เห็นเป็นใจในเรื่องเหล่านี้หรือไม่ เรื่องนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความมาร้องต่อ ก.ล.ต.เพื่อให้ดำเนินการไต่สวนสอบสวนแล้วก็เอาผิดนะครับ ทั้งในเรื่องของการฝ่าฝืนพรบหลักทรัพย์ การผิดประมวลกฎหมายอาญาหลายมาตราด้วยกันรวมทั้งพรบความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เรื่องนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหลายว่าอย่าได้มีพฤติการในการ แจ้งข้อความอันเป็นเท็จ ต่อผู้ถือหุ้นรวมทั้งประชาชนผู้สนใจทั่วไปครับ